คนไทยบ้าน ชาแนล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้คนไทยบ้าน ชาแนล พามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ เที่ยวไกลอยู่ค่ะ เดินทางไกลมื้อเนี่ยค่ะ มือเป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ อันดับต้นๆของสวีเดนล่ะค่ะ งามค่ะค่ะ เมืองซื้ออหย่างกะฮะสวุนสวอนอหย่างนี่ล่ะค่ะ สำเนียงอาจจะบ่ใครถือเด้อค่ะเด้อ งามข้ามค่ะใหญ่ติดแม่น้ำค่ะ อันนี้เป็นส่วนที่ติดแม่น้ำแบบที่สวยเลยเด้อค่ะ มาเที่ยวอันเบิ่งงานเนาะค่ะเขาว่างานไทยเฟสจ้ะคนไทยบ้าน ชาแนล ก็อยากมาเบิ่งว่ามันเป็นจังได อันอยู่แต่เมืองน้อยๆของเจ้าของหลายมันก็ อยากมาเบิ่งว่าต่างบ้านต่างเมืองต่างจังหวัดมันเป็นจังไดค่ะ อืม งามคักงามแหน่ มากับหมู่ นอนอยู่นี่คืนหนึ่งค่ะมื้อนี้ก็สิมาย่างตลาดของตลาดไทยเนาะค่ะ เบิ่งของซื้อของกลับบ้าน นะ ขี่รถประมาณสองชั่วโมงครึ่งหรือสามนะพักน้ำเนาะก็สิฮอดบ้านจังซี้ค่ะก็ถือว่าไกลอะค่ะ อยู่ทางภาค ภาคเหนือ ทางภาคเหนือค่ะ บ้านเขามีตั้งแต่อันทางภาคเหนือมีแต่ก้อนหินค่ะ เมื่อนี้นี่คนในบ้านแท้แนวยืนให้ไทยเบิ่งอันข้างอันลำแม่น้ำเนี่ยค่ะก็ก้อนหินแต่ก้อนใหญ่ๆ อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวพาเข้าตลาดค่ะ ชมตลาดเนาะค่ะว่าเพิ่นขายอีหยังแหน่ค่ะ สะพานก็ยางยาวเลยแต่ค่ะเด้ แบบยางยาวเลยแบบสุดลูกหูลูกตาเลยล่ะ เห็นไหมคะ ยังมาในสุดอยู่ใกล้ๆพุ่นล่ะค่ะ ฮะ มันเป็นแม่น้ำใหญ่เนาะ แต่ว่าบ้านเขาก็บ่เอิ้นมหาสมุทรดอกมั้ง เพราะว่า ฮอเวตเนาะก็บ่รู้ว่า มันสิเป็น มันบ่แม่นทะเลสาบนะคะ เนี่ยค่ะ เขามาในงานแล้วค่ะ เขาก็สิมานอนจังซี่แหละค่ะ ฮุสวังค่ะ บ้านอัน ที่เป็นรถไหมคะเนี่ยค่ะเขาเริ่มทยอยแล้วค่ะ พวกไอ้หมู่ที่อยู่เมืองเดียวกันเขาก็เริ่มทยอยมาเมื่อนี้แล้วค่ะ เห็นปะ แล้วก็สิมีนักร้องมามื้อแลงเนาะค่ะเนาะ นักร้องก็สิอยู่นี่ค่ะ เป็นซุ้มเลยค่ะ เวทีน้อยๆก็สิบ่คือบ้านเฮานะคะ อันนี้เป็นร้านคนไต้เด้อค่ะเด้อเพิ่นมาจากสต็อกโฮล์มค่ะ พาชมตลาดค่ะ ไทบ้าน ชาแนล ก็มาค่ะค่ะ ซื้ออุดหนุนไปน้ำพริกแกงไตปลา นี่ทุกน้ำพริกค่ะ แบบรสเด็ดเลยค่ะอันนั้นน้ำพริกแกงไตปลาค่ะ โอ้ยใหญ่เพิ่น ผู้ใดมางานก็มาอุดหนุนได้เด้อค่ะเด้อมีของใส่ของใหญ่เพิ่นหลายๆค่ะ ขยัน มีงานฝีมือพร้อมค่ะ มันมีหลายร้านค่ะร้านยังบ่ทันได้เปิดก็มีนะร้านข้าวเกรียบร้านหยังก็คือมีของอาหารไทยเราล่ะค่ะ มีร้านลูกชิ้นนำค่ะ ไม้ละสามสิบ
ต้องให้แกเดินแล้วก็นั่งอยู่กับผัวไอ้ขวัญ
ร้านขายเครื่องสำอางด้วยค่ะนะไม่ขายปลาร้าพร้อมค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวแห้งขายหยังแม่เสียค่ะ ของบ้านเฮา ได้หยังเธอ หาหมูค่ะกำลังหิวของตรงแหลงตรงแหลงด้วยกัน เอาคุณตานั่งนี่ <laughs> ตานั่งเล็กกับยาย จ้า เออใช่ใช่ แดดออกก็ไม่ค่อยหนาว เออ จ้า โอ้ย ยายใส่เสื้อหนาว ใส่เสื้อยักก้าเลย
มัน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 ร่างกายมันนี่เหมือนคนอื่น
เออ
ถ้าถ้าถ้ามันถูกความเย็นมากหัวเข่ามันจะ
มันปวด
ใช่หัวเข่ามันไม่ดีไงหัวเข่าถ้ามันถูกความเย็นมากๆอ่ะแล้วเวลาเราถูกความเย็นมากๆเราก็นอนขดใช่ไหมแล้วก็เลยแบบเจ็บขา
อ๋อ จ้ะ
ถ้ามันถูกไอร้อนน่ะดีจะดีถ้าถูกร้อนมากๆอาจจะดี
<laughs> เออ อ๋อ ค่ะ คนไต้หวัน ชาแนลคุยกับคุณตาจากเพิ่นมาเที่ยวหาลูกเพิ่นเพิ่นสิ้นเดือนนี่ค่ะเพิ่นสิกลับเพิ่นเป็นคนสุพรรณค่ะ เจอเพิ่นแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะ กับพี่เพิ่นมาขายเนี่ยค่ะ กูดิดค่ะ อืม สิ้นเดือนก็สิกลับพะนะเมื่อคืนนี่เพิ่นก็หนาวสั่งงานอยู่เพิ่นว่าหนาวหนาวหนาวจนสั่นพะนะผู้เฒ่านะคะย่างปวดขาจ้อยๆคิดฮอดพ่ออยากกลับบ้านค่ะ คนไต้หวัน ชาแนลบ่ได้กลับบ้านสามปีแล้วค่ะคิดฮอดหลาย
อ้าวมาไกลไหมเนี่ย
นี่ค่ะร้านก๋วยจั๊บค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล อัน การลองซิมเบิ่งแล้วค่ะเมื่อวานเนี่ยค่ะ ผู้ใดมาก็มาอุดหนุนพี่เพิ่นเด้อค่ะเด้อมีแต่คนไทยล่ะค่ะร้านหมากไม้คือกันค่ะ อ่าเนี่ย อันนี้ก็หลายนี่มีแต่คนไทยนะคะเพิ่นซื้อหมากไม้ค่ะหมากเงาะหมากทุเรียนหมากม่วงหมากหยังไว้จั่งซี้ค่ะทุเรียนหน่วยก็มีทุเรียนลูกป่าละอูค่ะสองร้อยเก้าสิบต่อกิโลพะนะคะจะกินเป็นเงินหาเฮาเด้อค่ะเด้อถ้ากินบ้านเฮามันบ่ได้กินอืม
Nej, du jobbar kommer vi dö.
หมู่เพิ่นน่ะค่ะไปซื้ออิหยังบ่แล้วพากันซื้อกระท้อนซื้อบักม่วงซื้อไปฝากสามีไปเสียค่ะ
หมอนทอง
มีแต่คนไทยอะค่ะ นี่ทุเรียนหน่วยทางนี้มีแต่คนไทยค่ะ
ใช่มันงอกค่ะไอ้ถ้าเรากินไม่ทัน ร้อยเท่าไหร่นะร้อยสามสิบสาม โอเค
คนก็เริ่มมาแล้วเด้ค่ะ อันนี้ร้านลูกชิ้นค่ะ อันนี้ร้านนี้ก็สิโอเคเนี่ยไม้ละยี่สิบก็สิมีอยู่ห้าหกไม้ห้าหกลูก แต่ร้านอื่นเนี่ยไม้ละสามสิบก็มีข้าวขาหมูนำอะค่ะฝรั่งก็กินได้ข้าวขาหมูก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นก็โอเคอยู่เด้ค่ะ
ร้านแม่แม่แม่ดองเขา เตี๋ยวห้าสิบไปตรงเนี้ย
ค่ะ
ไปไป
<laughs> ฝรั่งรอไทย <laughs> ฝรั่งรอไทยไปไปมีร้านส้มตำร้านน้ำร้านหยังไปจ้ะค่ะอีเออคล้ายๆฝรั่งค่ะร้านไส้กรอกอีสานร้านค่ะร้านขายของหยังซี้ค่ะก็มีแต่พี่ส่วนมากอะร้านแบบนี้ก็พวกพี่ๆคนไทยล่ะค่ะเพิ่นมาขายค่ะ เพราะว่ามันเป็นงานไทยแหมค่ะเบิ่งร้านนี้สิค่ะมีร้านนี้ตามที่ย่างมาร้านนี้ก็สิถูกจั่งซี้แหมค่ะห้าสิบเนาะถ้าถูกก็ได้ก็ก็บ่ต้องคิดเป็นเงินบ้านเราเนาะค่ะคิดบ้านเราก็เป็นเงินบ้านเราก็สิมันก็สิบ่ได้กินหยังแหมค่ะอืมว่าร้านเงิน มันสะท้อนแดดเด้อค่ะแดดกำลังออก แดดแบบอากาศมันหนาวแหมค่ะมันก็สิอุ่นๆมันก็สิโอเคนะคะ คนกำลังหลาย คนไทยบ้าน ชาแนล ก็สิเดินทางกลับบ้านนะคะ ตอนนี้กำลังรอลูกชิ้นนะคะสั่งลูกชิ้นอยู่ เบิ่งหมาค่ะหมาตัวใหญ่ใหญ่แต่หมาบ้านเขามันดีใจดี อ่ะ นั่น เพิ่นนั่นเห็นหมาตัวอื่น อยู่กับคนก็ใจดีอยู่แล้วค่ะ ดูด่ะเห็นหมาตัวอื่น สร้างมันตัวใหญ่มันดึงได้เนาะค่ะเนาะ คนหลายค่ะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมาเที่ยวเด้อค่ะ ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนไทบ้าน ชาแนล ด้วยค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล สิกลับบ้านละค่ะ สวัสดีค่ะ